กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ ทุกๆคนเนาะ กราบสบายดีทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้สู่บ่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาเลี้ยงควายกับมีผู้เนาะพี่น้องมาสามคนมื้อนี้เนาะกับวิรดานำ มาเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะ บ่ได้ขึ้นโคกพี่น้อง พามีผู้ลงมาเลาะทุ่งเนาะแล้วเราก็มาเห็นรังผึ้งมื้อวานนี้เนาะ มื้อวานนี้เราก็มาเลี้ยง แล้วเราก็มาเห็นรังผึ้งเมื่อวานนี้มื้อนี้เราเลยสิพาไปเบิ่งรังผึ้งเนาะพี่น้อง หากะจับคือสิแม่นรังผึ้งก็ ยังยังใหม่ๆเนาะมันยังน้อยๆเนาะ แล้วก็มีรังใหญ่ๆนำ เห็นสองพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะ บ่สูงบ่ต่ำเนาะ ใกล้ๆแถวบ่อนเราเลี้ยงควายนี่เนาะ บ่อยู่ไกลปานใด เนี่ยตอนนี้ว่าแนมมาแนมหาแนวสิเอาไปหมายรังผึ้ง บ่เห็นหญ้าคาเนาะพี่น้อง หญ้าแพรกหญ้าคาเนาะ อัน เพิ่นสิเอาไว้สำหรับหมายรังผึ้งเนาะ รังหรือรังต่อใครที่ว่าเห็นแล้วก็สิเอาหมายเนาะเดี๋ยวเราสิไปเลาะหา มาเบิ่งพามาเบิ่งรังผึ้งก่อนเนาะ อันเรื่องหญ้าแพรกหญ้าคานี่ยังหาบ่เห็นเลย เดี๋ยวหาเห็นจั่งสิเอามาผูกใหม่ สิพามาเบิ่ง รังผึ้ง เห็นบ่ทุกคน คือสิบ่แม่นรังมิ้มดอกเนาะ อันนี้นะคือสิเป็นรังผึ้งแต่มันบ่ทันใหญ่ เดี๋ยวสิพาเข้าใกล้ๆไปลอด ลอดกระหลางมันเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นผึ้งควงตะเวนเนาะ มันสี แม่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดอกมิ้มต้องเป็นผึ้งคักๆแต่ว่าหากะจับบ่ คือบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างนะ เบิ่งข้างนี้เนาะ เวียนเวียนมาข้างนี้ หากะจับคิดว่านะมารังยังบ่ใหญ่เนาะ นี่เด้พามาเบิ่งข้างนี้เนาะ ต้องเป็นรังผึ้งเนาะพี่น้องบ่แม่นมิ้มเนาะ อันนี้เราก็ยืนในระยะประชิดเด้อนี่นะ ใกล้ๆหนึ่งเลยนี่ รังยังบ่ใหญ่นี่คือมันหากะจับมันยัง มีแต่แม่มันแนมเบิ่งเป็นหยดๆเนาะ ฮังนี้เนาะ บัดนี้เราสิพาไปเบิ่งฮังใหญ่เด้อบัดนี้ บัดเราได้แนวไม้จั่งสิเอามาหมายอีกรอบหนึ่ง พาไปเบิ่งฮังตัวใหญ่ก่อนเนาะ เด้ ฮังนี้ใหญ่กว่าเนาะ เราสิหยับเข้าไปใกล้ๆ เป็นในระยะประชิดอีกบ่พี่น้อง ก็บ่อยากไหวปานใดเนาะ แต่ก็สิพามาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้เนี่ยเป็นผึ้งซอยเนาะ บ่แม่นผึ้งควงตะเวน คือสิมืดๆเนาะบัดนี้ มันอันนั้นบ่ มันอยู่ในร่มเนาะ นี่แจ้งละ เห็นบ่พี่น้อง เห็นทุกแม่มันเลยบ่ โอ้ย ภาพก็บ่นิ่งสั่นๆ อันนี้นั้นก็แนมเบิ่งแม่ก็โยดๆคือกันแต่อย่าคือว่ารังใหญ่กว่ารังนั้นแหละเนาะ เห็นสองรังเลยพี่น้อง เรามาเลี้ยงงัวเมื่อวานนี่ เลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงควายวานนี่ เราก็เลยมา ป๊าดโธ่ แม่ผึ้งบ่ได้แม่นของน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหมื่นเป็นแสน หยุ่มๆ ป๊าดโธ่ มันตีงแต่ละบาทจึกเผือกจึกเผือกเนาะ อืม เห็นสองรังแล้วพี่น้อง เราก็มาเลี้ยงควายคือเก่าเนาะ เดี๋ยวเราสิพาเอาย่างไปหาเด็กน้อยบัดนี้ เลยสิหาแนวมาหมายเนาะ สิแม่นหญ้าแพรกหญ้าคาอันนี้ควายกินเบิดบ่ คือบ่มีเนาะ เราสิเอาหยังหมายดี ย่างมานี่ไปทางแตนกาบเด้อพี่น้อง สิพาเบิ่ง สิพาเบิ่งทางแตนกาบ แตนกาบอีหลีอีหลอเนาะ สิพาเบิ่งทางแตนกาบ พอเห็น อันนั้นแหละเนาะ ทางแตนกาบอันนี้แหละ หลายอีหลีอีหลอ สามง่าบ่ แต่มันระยะสูงมันละเห็นบ่แจ้งเนาะ พูนสองเอ้ยน้องพุ่นน่ะ ควายของเราก็อยู่ นั่งปังปอน ไปเบิ่งเนาะซุเพิ่นเฮ็ดหยังกัน มื้อนี้น้องมาสามคน
จูมของกู
โอ้ยทีมทีมเลี้ยงควายเฮา
เขียน
ทีมเลี้ยงควาย ใส่ควายอยู่ใส่ลูกไปควายไปใส่ละ แม่นพากันเฮ็ดหยังอันนี้สบายดีเนี่ยติ
สบายดี สบายดีพี่น้อง เออ นี่คนฉันออกแล้ว
อื้อหือ ก็เอาหน่อไม้ให้มื้อวานนี้ หาหน่อไม้ไปแกงวานนี้เนาะ
ตอนนี้
โอ้ยฮุบแน่ขาสง
ว่าต้องไปตอนไหนดีฉันต้องมีแผนที่เลย
พากันเฮ็ดหยัง เล่าให้พี่น้องฟังดูไปเฮ็ดหังเผิง
เอา มีผู้เห็นก่อนงูแล้วจึงส่วนเฮาไป
ฮะ อย่าชวนกันเข้าไปใกล้เด้อลูกย้าน
โอเคให้ดีได้เบิ่ง
เบิ่งซื่อๆก็พออย่าเข้าไปใกล้เด้อย้านเด้อ
โอเค นั่งค่ะเหรอ
แนมเบิ่งไกลๆก็พอเด้อแล้วอย่าไปเบิ่งอีกเด้อบาดนี้ พอห้ามไปใกล้อีกเด็ดขาด
ตูม เดี๋ยวตูมตูมเขาเบิ่ง
บ่เห็นกอหญ้าแพรกแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวเพื่อนมันเอาก่อนเฮาเลยเฮาจะ
ควายเฮากินเบิดบ่
ปุ๊บปุ๊บ
บ่มีผู้
เอ๊ะเขาทำอะไรฮะ
ผู้ เห็นกอหญ้าแพรกหญ้าคาอยู่บ่แถวนี้
หยัง
เห็นกอหญ้าแพรกหญ้าคาอยู่บ่แถวนี้นะ ควายกินเบิดบ่คือบ่เห็นเนาะ เฮาสิเอาต้นหยังไปหมายซะ หรือว่าเฮาสิเอากกหญ้าละเมินบ่ไปหมายเนาะ หมายพอให้คนรู้ว่าเราเห็นแล้วแบบนี้นะ
อืม
จั่งคนจั่งสิบ่ว่าเขาเห็นเนาะ เราก็หมายพอให้เขารู้ว่าเราเห็นแล้ว แบบนี้นะ
เห็นยัง
เห็นรังผึ้ง คันเราบ่หมายย้านเขาว่าเรายังบ่เห็นหั้นนะ เห็นเขาเอาก่อน สิไปหาแนวหมายก่อนเด้อบาดนี้ ซุมเจ้าซ่อมควายท่าข้อยเด้อ คนเฮา เฮาเอาอันนี้หมายเนาะ เพราะว่าเราบ่มี กกหญ้าแพรกหญ้าคาเนาะพี่น้อง เหลือไม้ไว้ไว้ใกล้ๆรังผึ้งเดี๋ยวสิไม้ไม้ตัวไหนอีกเนาะ อีกอันหนึ่งเนาะเราก็ไม้ไว้นี้ ไว้ใกล้ๆเหงา นั่นก็แม่นรังผึ้งเนาะ มันเลยเนาะ เฮาก็ไม้ไว้ใกล้ๆเหงาเนาะพี่น้อง เอากกหญ้าลำเมินเนาะไม้ มันบ่มีอัน หญ้าแพรกหญ้าคาควายเฮากินเบิด สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอลาลงก่อนเนาะ กะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน เผิงกาพู้นแหละ มันมี ลูกมีน้ำพู้นแหละเนาะพี่น้อง จั่งสิชวนลุงตุงมาเอาเนาะ